สวัสดีครับ FC ชอบคุณลำใยพระสมเด็จ วันนี้เราอยู่สนามบินดอนเมืองครับเนี่ย ท่าอากาศยานดอนเมืองตรวจสอบสภาพ แท็กซี่ในสนามบิน ก็จอดพักจอดคอยครับ1 2 3แถวที่3แถวที่4ก็กำลังเติมครับ ส่วนมากก็จะเต็มตลอดครับเพราะว่าเพื่อนสมาชิกเต็มข้างบน ข้างล่างก็ต้องเต็มเหมือนกันครับ ล้นจากลานโน้นมาสู่ลานนี้ครับ ตัวลานข้างบน แถวพิเศษเต็มก็ปล่อยมาแล้วก็มาเติมที่นี่ให้เต็มตลอดครับ บรรยากาศภายในสนามบินดอนเมือง นี่ครับ มาเรื่อยๆครับไม่มีขาดสายเลยที่นี่สนามบิน เราก็จะทำคลิปให้กับ FC ทราบเป็นช่วงๆนะครับ ทุกครั้งที่เข้ามาแล้วก็จะทำคลิปส่งให้กับ FC ได้เห็นบรรยากาศภายในสนามบินดอนเมืองนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ นี่ครับก็จะมาเติมเรื่อยๆครับ ไม่มีเรียกว่าไม่มีขาดสายเลยนะครับสนามบินดอนเมือง นี่ครับจอดพักจอดคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามขอบคุณมากครับสวัสดีครับ